ายดีบรรชาการที่ติดตามหักส้มนะครับกางมือน,น,นี้โดยได้หักหมอบหมายจากคณะพพกรพมาดเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขการระบาดของพญาโควิดสิบเก้ามีกานผู้วงวงคำสาวห้องเจ้าของนครหลวงเวียงจันทั้งเป็นหัวหน้าสภพ,พิษของนครหลวงเวียงจันและข่าพระเจ้าท่านหมอครประเสริฐสยา,สญญามคุณห้องหัวหนา้นากรุงควบคุมพญาติดต่อจะมารายงานเกี่ยวกับสภาพพญาธโควิดสิบเก้า อยู่ในโลกรวมทั้งสภาพการระบาดของพยาธิโควิดอยู่ในสปปราลาวและมาตรการที่ได้จัดทปฏิบัติสำหรับสภาพพยาธิโควิดสิเก้าอยู่ในโลกฮอตปัจจุบันเห็นว่ามีผู้ที่เสือ้อทั้งหมดถึืองลอยหาสิบสี่ล้านกว่าคนในนั้นเสียชีวิตแล้วหลายกว่าสามล้านคนและประเทศที่ยังมีผู้ที่เสือ้ออันดับหนึ่งก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะห้องลงมากักบเม็ดอินเดียเป็นอันดับสองสำหรับอยู่ในสปปลาเฮาวฮอดปัจจุบันเม็มีรายงานผู้ที่เสือ้อทั้งหมด หนึ่งพันกับสคนซซ่งว่าในจํานวนดังกล่าวที่เสื้อไหมในหมู่บ้านนี่แมนหกสิบคนเนาะแต่บบมีรายงานผู้เสียชีวิตสาหรับในประเทศเฮาและในจํานวนผู้ที่เสื้อหันแมนได้ถือปินปัวหายดีแล้วหกสิบคนและยังนอนติดตามปินปัวอยู่เก้าร้อยหกสิบหกคนในขอบเขตทั่วประเทศต่อไปค่ะพระเจ้าจะมารายงานเกี่ยวกับกงานมีะห์การกวดเสือ้อเคมีขห์สอบหาเสือ้อโควิดสิบเก้า ในหมู่บ้านนี้คือวันที่3พฤษภาคมด้เก็บตัวอย่างมากรวดทั้งหมด1,000กับ4 6 3ตัวอย่างซึ่งผลตรวจวิเคราะห์แมนพบผู้ที่เสื้อใหม่60คนในจํานวน60คนดังกล่าวนัน้นมีอยู่นอรหลวง8คนจำปัะสัก30บอกแก้วซาวสวรรณเขตหนึ่งและเวียงจันหนึ่งและต่อไปแมนเรียกงานการติดตามผู้เดินทางเข้ามาสปปลาว ในหมื่อวานนี้ทั่วประเทศมีผู้เดินทางเข้ามาทั้งหมด9 0้กับเคนซึ่งว่าผ่าน2จุดเนาะผ่านจุดผ่านแดนลาวไทยมัน772ผ่านสนามบินวัตไตาสากล135ซึ่งว่าทั้งหมดเรานั่นเข้ามากกัได้เก็บตัวอย่างเพื่อสอบหาเชื้อโควิดและนำไปจำกัดบริเวณยูสถานทีทีขณะสะพอคิดกำหนดไว้ไขคตที่4วัน เรียงานที่3ที่ยังเย็กจะตั้งปฏิบัติหรือที่เรียกงานจำกัดบริเวณเนาะปัจจุบันทั่วประเทศมีศูนย์จำกัดบริเวณเปิดนํำใส่5 7 0ศูนย์และมีผู้จำกัดบริเวณมีพกับเจอยคนทุกคน,มนเมนเดกตัวอย่างมาตรวจาะข์ทั้งหมดสำหรับรา,ายละเอียดผู้ที่เสื้อ60คนหันเนาะกรณียังยืนเข้าร้อยหกหาพันกับ26หันใน8คนที่ยูน่นคอรหล้วงเรื่องจัน์กแมน มีการพิสื้อจากผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกรณีที่หาซืเก้าทีเคยได้รายงานผ่านมาและสถานทีก็มนสถานทีคือกันเนาะส่วนกรณีที่ทิ่เสื้อยู่ตามแขงซึ่งวมีจมปรสาทโบกแก้วสวรรคเขตและแขนยิงจันก็มีประวัติสัมผัสกับกรณีเก่าที่พิสเจน์อยู่ในแขงซึ่งมาข้อมูลที่เข้าได้ก็มนสถานทีเก่าและในมือนี้ชิ้งานสอบสวนเขาจะได้สอบสวนไปหาพวกเกี่ยวเพื่อสัมผัสทางโทรศัพถ้ามีสถานทีไม่เพิ่มจาก สถานที่เก่าที่เขามีข้อมูลแล้วทางกองเลขาของพวกเขาจะสังรวมและกระรุงกันักข่าวเนาะเพื่อแจ้งให้ผู้ว่ามีสถานที่ใดที่ว่าเกิดขึ้นใหม่นอกจากที่เขามีอยู่แล้วในการรายงานข่าวจากอันนั้นเป็นการรายงานเกี่ยวกับสภาพโดยรวมของพญยาตยิในประเทศเฮาแล,ละการเ้าระวังเนาะต่อไปที่ข่าพระเจ้าไดว้าไว้ว่ามีมีทานวานาคณะสปกฤฤิจของทางเขาล้วงเพิ่ด้มาร่วมในมือนี้ซึ่งเพิ่นจะได้มาเว้า รา,ายงานรู้ถึงสภาพการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการยูี่ในในครหลวงเนาะเจ้าพอเสิญอนทาทูวงวงคำสาวเจ้าสบายดีท่านูุสม้าพระเจ้าแนะนำพนาคณะสภา,า,า,าคิดนคนรลหลวงเวียงจันทร์มีความดีใจที่ได้มาถแถลงในมือนี้ต่อชาวนคนรหลวงเวงจันทร์ก็คือชาวลาวราทั่วประเทศศาร์จถเทงกันมาการจัดตังต้งปฏิบัติมาตรการสก,กัดกั้นควบคุมและ แก่ไขรกันร,ระบาดขยั 19, นโควิดที่เก่าญี่ปุ่นลงมืจันในระยะผ่านมาคือดังบรรดาทานหูเลยว่าภายหลังที่ทานนายกรัฐมนตรตีได้ออกคำสั่งเลขท,ที่สิบห้าลงมือตี่สอเอ็ดเมษาสองพัสสาวเอ็ดนั้นแล้วก็มีบรรดากระทรวงองค์การต่างๆทันชุนกลางท่นก็ได้ออกคำแนะนำหรือแจ้งการละเอียดตื้มจากนั้นคนครลงมือจันก็ได้พันขยายออกเป็นนิติกรรมของตนเองโดยเฉพาะท่านเจ้าของคอนครลงมือจันก็ได้ออกคำแนะนำเลขที่ชุนชุนฮก เพื่อพันขยายคำสั่งหลืกที่ซิม้าแล้วก็มีบรรดาแผนกการต่างๆอยู่ในนครลงจันทร์ก็ได้พันขยายเป็นรายละเอียดเติมตามคำสั่งสิมฮะหรืตามการสีนำของแนนการใช้ต่างในตนนั้นแมาหอดปัจจุบันนี้การอ่าตามผู้ติดเชื้ออยู่ในคนเรลองจันทร์ก็เห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างใบว่าในระยะตั้งแต่วันที่สวีเดเป็นต้นมามหอดปัจจุบันนี้ก็มีาจํานวน หาลยอยหกลอยหาซิบเก่าตัวกรณีนั่นน่ะไล่กรมูกันเป็นเกิดขึ้นในวันที่ชาซีเมษาที่ผ่านมาฮั้นนีถึงแปดสิบสี่กรณีในมือเดียว <c oughs> สำหรับการจะตั้งปฏิบัติอ่ามาตรการของทนายโยกในที่ซีมาฮั้นขออาก็ได้เริ่มต้นจากการเเวียรงานโฆศศรรรรรษณาศึกษาอบรมให้แก่พ่อแม่ประชาชนโดยรรมีสารพัดองค์การปกครองสภาประชาชน ก็คือบรรดาองค์การจะต่างๆในทัวนครเรามงจันได้ในชมจิตสุมใจกันพร้อมกับอำนาจการปกครองเมืองและกับบ้านเทศนาที่ศึกษาอบรมพ่อแม่ประชาชนพวกเขาให้มีสติความมหัพิดชอบิและกับเข้าใจเกี่ยวกับภัยอันตรายต่อการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 และกพรความกันนั้นกับให้รู้จักวิธีการป้องกันตนเองอยู่กับเพื่อนเพื่อไม่ให้พยาธิแพร่ระบาด มาสู่ตนเองแหละก็ไปสู่ผูู้อื่นนั้นเขียงครูกันนั้นพรูฮ่าก็ยังได้บุคลดมทุกภาคส่วนในสังคมเขาห่วมในการประกอบส่วนต้านโควิด -19 เาในเทือนี้อย่างแข็งแห่งมีหลายภาคส่วนทั้งบุคคลนิติบุคคลและการจะต่างร่วมทั้งองค์การศาสนากด้เข้าห่วมอย่างแข็งแหง,แงในการประกอบส่วนเป็นวัตถุจิตใจและก็เป็นเงินคำอย่างรวงหลายรวมทั้งอาหารการกิน ามาให้แก่หน่วยปฏิบัติงานตัวจริงโดยเฉพาะแ็นแพทย์มอทีมง,งานเจ้าหน้าที่ทีมง,งานอง,งนค์การปกครองอินเตระคันที่ปะจันบ้านกับการปฏิบัติหน้าที่ติดตามแก้ไขพยาธิโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดนั้น <c oughs> การเฝ้าระวังและติดตามเสื้อพยาธิโควิด -19 ้นี้พกเขากด้เหตุอย่างแข็งแห้งแน่นอนได้จะตั้งมี4หน่วยงานเพื่อเก็บตัวอย่างหัวท่าเสื่ออยู่ ในฝากสนามในนันมีอยู่สนามกีฬาจาอนุวงศ์เมืองสีโคตะบองอยู่โุงเรียนมีตรภาและเวียดนามเมืองเซจิธาอยู่สนามกีฬาบึงผยองเมืองรีสตนาคแต่ก็ยรงเรียนมัธยมสิโคตเมืองนะฮะสิโคตะบองปัจจุบันนี่อยู่สนามกีฬาบึงผนองก็ได้ด้แล้วพรกกิหา็ได้ต่างเป็นหน่วยงานเคลื่อนที่เก็บตัวอย่างสวกคาเสือพญาผร่วมทั้หมดมหดปัจจุบันนี่พบริหาเก็บตัวอย่างได้ เจ็ดพันเกือบอร่อยคนลนี่แล้วมาหอดมันที่นะสามเดือนหานี่นการจะตั้งบริการซักวัคซีนพวกเขาก็ได้ยังสืบต่อเเป็นปกติอยู่ห้องหมอพอมืนอไหรก็จะได้จัดตั้งการซักวัคซีนเคลื่อนที่ไปยังสำนักงานองค์การแล้วก็ห้องจกักรห้องงานต่างๆท่านไประชาชนแล้วก็กรรมกรในทัวนครหลวงเวียงจันทร์ร่วมทั้งหมดพวกเขาก็ปฏิบัติได้เจ็ดสิบเอ็ดพันกว่า กรณีปรคนแล้วในเข็มที่หนึ่งในเข็มที่สองนี่ก็มันได้แปดพันขวบกรณีแล้วเป็นขนาดแล้วก็ได้เอาใจใส่ตามการมอบหมายข,ของคณะดเฉพาะกิจของศ <c oughs> ูนย์กลางก็คือของอำนะจอานาจกำกครองบอกให้ทันแมนว่าเพชราไม่เเกก็็็บมดแล้วทำลายขีดเหงื่อที่มิเสือพญานในแต่ละวันอยู่ห้องมอผักสนามแล้วก็อยู่ในจุดซักวัคซีนอยู่จุดเก็บตัวอย่างกวดหาเสือพญานแล้วจ,จะใส่ในการคาเสือ้อ าณะโควิด -19 อยู COVID 19, ่ตามบ้านเพื่อนแลือกระทั่ทีที่มีผู้ติดเชื้อแลืออามีจุดชุมส่วนแอไการกาเกี่ยมห้องมอฝากสนามและกาศูนย์จำกัดบริเวณนั้นพวกเขาเนื่องจากว่าในสามห้องมอใหญ่ที่หับผู้ติดเชื้อมันหล่นเต็มแล้วคนครลงจันทร์ก็ได้ส้มทบกับกระทรวงปกันประเทศการเกี่ยมศูนย์ห้องมอฝากสนามอยู่ลักสเซ็ตศูนย์ลักสเซตนั้นหนึ่งแห่งความกํานังก็กกจะตัดจจะ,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 จะตั้งขึ้นอีก ยีนอควาลล์มพินจนนี่ยมีซองแห่งคืออยู่ศูนย์ฟุตบอลกีฬาแหงา่งศาสตร์หอยหงสหนึ่งแห่งแล้วก็อยู่ศูนย์อยู่อยู่สโม,มสรออกีฬาลานร้างหนึ่งแห่งปัจจุบันก็เลยเลืมครับคุณเจฟเขาสําหรับหอย,ยหงส์ถว่าเต็มแล้วยังยังแต่อยู่นะห้องหมองผัดสนามกีฬาน่ะลานซ่างการการาเกี่ยวมานนนา ศูนย์จำกัดบริเวณนี้พวกเขาก็มีทั้งแฮมแล้วก็มีทั้งอนศูนย์ของเมืองในนั้นพวกเขามีองค์แฮมจำกัดบริเวณสามสี่ฝ่าแห่งแล้วมีศูนย์ของเมืองแปดเมืองแล้วก็มีอนศูนย์กักกันอนย์จำกัดบริเวณอยู่ลักษณะเช่นยังสี่ต่อมาอีกหนึ่งแห่งรวมทั้งหมดแล้วมันเป็นศูนยสี่สิบสี่แห่งที่มันมีอยู่ในกองหลวงมีจำเป็นปฏิบันิันนี้การน่าจัดตั้งปฏิบัติขอหาม ต่างๆตามคำสั่งสิบหาของนายกรัฐมนตรีพวกเขาก็ได้จะใส่อย่างแข็งแห่งในนั้นการปฏิบัติก้อหามคนลครลวงจันทร์บ่อยออกไปต่างแข้งและคนต่างแข้งม่อยของนครวงจันทร์นั่นพวกเขาก็ได้จัดตั้งเป็นด่านกวดกล้าประจําเส้นทางระวางนครลวงเบี่ยงจันทร์กับต่างแขงมีสี่จุดในนั้นก็ได้อำนวยความสะดวกให้แก่การคนส่งสินค้าและการเคลื่อนย้ายเครื่องของโครงการสำหรับการคนส่งโดยสารถือว่าได้จบ แต่มือมีคำสั่งเหล็กทีซิมหาเป็นต้นมากสำหรับการนา,นาปฏิบัติขวา้ามปลอดไปอร์โซนอกนอกเลื่อนพวกเขาก็ได้จัดตั้งจุดประจําตามเส้นทางระหว่างเมืองกับเมืองมี43จุดระหว่างบ้านกับบ้านมี4 5 7จุดนี่แต่ว่าก็ได้อำนวยความสะดวกสําหรับผู้ที่มีความจาเป็นแต่แทะไปออกเลื่อนได้เนี้ก็แม่นสาหรับไปทําการผลิตหรือไปเหตุการณ ผลิตอยู่ห้งจับห้องงานที่อะไรครับอนุญาตฮั้นในเบื้องต้นแต่ต่อมาภายหลังมีคําสั่งของมีแจ้งการของกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าหั้นเลขที่0 3 2 3์สางสาั้นครลงมือจัดก็ได้จโจ๊กการนั่นผลิตอยู่โ้องงานต้นยิบแล้วก็โ้องงานผลิตเบิร์ที่มีจํานวนนั่น,นกรลังคหลายกว่าพันคนเป็นเมื่อหั้นที่มีกรมกรมกรอยู่ข้างนอกเขาไปลงลายถึงมันมีความเสี่ยงก่อสร้างนักษาระยะห่างเลยก่อสร้าง มาถอดารามาตรการป้องกันนะตามคณะสภกิจได้ว่างออกไต่ใหจ้จุแต่ว่าสําหรับรงงานใดที่มีกรรมกรอยู่ในนอนในอหอพักอยู่กับรงงานหออาจจยังอนุญ,ญาตให้เปิดแต่ว่าให้ปฏิบัติมาตรการตามคณะสภกิจได้ว่างออกอย่างเิีงวดองงานใดที่จะสืบ่อผลิตกหายังสืบยังไงเหตุบุรบันทึกกับรง์รงานไว้้ามีปัญหาเกิดขึ้นต้องาง,งานตกลงรับผิดชอบเพราะว่ารเราจะให้เอากรรมกรอยู่ข้างนอกออกมาออกมา มันจะเอาเสือ่อพญอยาของกสะ่รวงงงานนั้นสำหรับการปฏิบัติข้อาห้ามเรื่องแบบการเปิดนานบันเทิงการกระอกโอเการกินดืม่มผ่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ,ฟ่ในพอเข้าไปจะเอาจะใส่อย่างเข้มงวดผมมีหันได้เปิดแต่ในผ่านมากพอเห็นมีสองกรณีระมืออยู่ทั้งเมืองเซนานีกับเมือง ork, หาดเซฟองนั้นพอเข้าก็ได้มีมาตรการอย่างเข้มงวดที่พบนันทึกไวนะ้ปรับไปไปแล้ว สำหรับการควบคุมกิจกรรมที่มีการเต่าหุาม่มควนจำนวนหลายนั่นก็แม่นพวกเขาได้เอาใจใส่อย่า,ยางข้มงวดบ่ให้มีการเต่าหุ่มจุ่มแซลกันแต่ทึงยังไดก่าตามก็ยังมีจังหางเสียงจำนวนหนึ่งว่าอันพ่อแม่ประชนเขา,ายังมียังอยากคือเบาสตินในการอนอ่านักษาตนเองอยู่เพื่อนอยู่ซ่านบางบางเพื่อนบางซ่านก็ยังมีการ ซุ่มเซลตำมจอกกำยำกันอยู่อันนี้พวกเขาก็มีการลงตรวก้าปกกซอบานพวกร้อนบ้านก็ได้ลงเตือนไว้ตำาน่สูงข้าวแล้วก็กาวเตือนอบรั่วที่มีการกระทําดังกาวแต่ด้วยร่วมแล้วก็คือว่าพแม่พ่อสุนเขามีการผอมคิดผอมใจกันปฏิบัติมาตรการของทางนายกรัฐมนตรีตีราคาและก็ะ,ะเมอนได้ว่าการจัดตั้งมาตรการปฏิบัติมาตรการสำหรับ12-13วันผ่านมาเนี่ยมันได้รับคุณในระดับดีพอสมควร เห็นจากตัวเลขกันนะติดเสื้อเมื่อวันโควิดสิบเก้านี้มาหอดมือนีก็ลดลงมาอย่างเดือวแต่แปดโคลนีเท่านั้นเมื่อวานมีสิบหกมือนียังเดือแปดถ้าเทียบใส่มือวันที่ชอบสีพวกเขมีแปดที่แปดโคลนีอันนี้ก็เห็นว่ามันก็มีบาดเก่าดีมีสัญญาณที่ดีว่าพวกเขาเฮ็ดไปถือทิดถือทางแล้วตามคำสั่งสิบหานั้นอีกอันหนึ่งกับมีหางเสียงจำนวนหนึ่งกับ่างวัยคนทีบกขยายอันน่ะ อันเวลาออกไปตืมอีกบ่เพื่อสิอันน่ะแล้วก็นครหลวงคือว่ามีหนังสือเสนอเห็ุเอ่อเห็นอันน่ะแชร์กันในเฟซบุ๊กในอันน่ะยูทูบยังต่างกับว่าจะเสนอทันนายกรัฐมนตรีประกาศเกอร์ฟิลมากกว่าปิดตายผู้ห้ไปไปไปมาอันนั้นก็เป็นข่าวข่าวที่ผมเป็นความจริงเนาะเป็นการเพียงการขุนขั้วเป็นเป็นกรณีกรณีไปไวว่าถามันขึ้นมามื่อนี้จำนวนมันเพิ่มขึ้น สำนีเอาสี่คนใส่มาตรการสำหรับ้ถามมันเพิ่มขึ้นไรก็นี่จะใส่มาตรการในในมัน,นมันเป็นขั้นต้นโครงการคนพวอยู่แต่ว่ามันก็มีการเอาหนังสื้อน,นั่นนะแซ่อไปสู่มวลชนกับอันนี้ขา้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้แก้ข่าวเลยว่ามันบเป็นความจริงคณะสภากิจตัวใดอันนะีะ้ยืนยันแล้วก็บ,บทันเลงลายเส้นยังอันนี้ยังการปรึกษาหารือยังข้อกวามเห็นคณะสภากิจปันชุนก้างอยู่มาตรการต่อไปเสร็จอะไรเมื่อสภาพ กรณีผู้ติดเสื้อมันเริ่มลดลงคือนนี้แล้วเขาชี้ยังใส่มาตรการแข่งขันอยู่บอ่อันนี้ก็หวังว่าคณะสภกิจกัรชุดกลางเคนก็จะมีมีมาตรการช่วยพวกเขาแล้วก็จะออกมาถแถลงในวิวานี้เนาะอันนี้ข่าวพระเจ้าคือว่าในนั้นแต่แน่นอนว่าในสภาพที่มันยังมีอยู่ในนี้ก็ควรจะได้หักษาระดับการนานาปฏิบัติมาตรการนี้ที่ว่าคลอนคลายลงเล็กน,น้อยอันนี้จะอาจคิดว่าคือสิเป็นไปในนั้นหลายกรัวแต่ละเอียดก็รอถ้าฟังทงางคณะสภกิจชุกนกลางเคน แถลงตึงก่อนข้ารเจ้าจะคือพอรายงานคือนั้นตัวบรรทาทฐานสำหรับการคุมครองตามชายแดนนี้พวกข้ารเจ้าก็เลยว่างกำลังทหารตำรวจอเอาเพื่อลงเพื่อนะะของซอ,องกำลังนี้พอมีเพื่อสนับสนุนจากภาคเอกชนแดไป้ช่วยซองกำลังนี้ในการเคลื่อนไวหวลาตะเวนไปตามชายแดนตามแก้มดั่งคลองวันศึนยี้วามเอาอหาเมือง ฮุกเมืองเนาะเต่าสิบแปดบ้านมีเฮือมันว่าสองพันหาลอยเต่าสองพันเก่าลอยหาสิบเอ็ดลำทั้งหมดเ่าก็ได้ใส่เอาขึ้นบกแล้วก็ใส่กระเจาล็อกไว้หัให้ไปเคลื่อนไหวไปเท่านั้นกรณีการลักขามเสือแดงหนึ่งมีประกัเห็นพวกเ่าก็จับได้สองกรณีที a, 2, 000, ่เป็นคนต่างประเทศลักขามาตั้งลำมในมุมของทั้งเปียโนที่พ่อกระดิกได้เอานำตัวมากับ บริเวณว่แหละก็จะดําเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมของเล่าเขาเพื่อแก้ไขกรณีดังกล่าวอันนี้สิเป็นระหนัดนเนาะอ่าจะขอแก้ข่าวอีกอันหนึ่งก็มีบุคคลเนาะได้อนาไปโพสอ่นานะข่าวบอาออกอยู่ตามอ่นานะเฟซต่างๆครับว่าโอ้ต้องคลวงสิปิดตายแล้วให็นบดาทานไปสื่ออาหารการกินไวดเดอร์นี่ยน,นี่จะน้อยสิบ,บรายยูได้กินบ่ม,มีอาหารการกินสุดท้ายกันแล้วอันนี้ก็เป็นการ เ่าข่าวที่เป่าปิ้วเนาะมุมีความจริง,งนะเป็นความมันไปสอบของบุคคลที่ถือเบ้าต่อการจะต่างนั้นแต่เปเบ้าที่บทบท,ทือปรความเป็นจริงปลากระเจ้ากขอพ่อแกเนี่ยทีนีเลยธรรมดาทานนำพแมปัสสาวะของเฮาสำหรับความยุ่งยากของเฮาก็ยังมีในการจะต่างปฏิบัตอิอันที่นึงก็อยากเบิ่งว่าจะเพียบห้องอนั่นแหละให้พ่อแม่ปัสสาวะของเฮาเอาห่วอย่างตั้งหนาแต่แท้ในการจะต่างปฏิบัติคำสั่งของ กานนายกระตุมตีเลยทีสิมาครับบริจเป็นอิลีนี่ก็เป็นบยิจให้ออกเพื่อนเนาะการปฏิบัติมาตรการการแก้ไขโควิด1 9ปเก่าดีที่สุดก็คือการออกเพื่อนนั่นแหละคารถามว่าจาเป็นอลี่รอก็จงออกไปสําหรับออกไปออกไปใไไดๆปัจจุบันคือว่าเข่งคัดแท้มีบ้า,บานเนาะก็จะแกล้งให้พ่อแม่เป็นส่วนสาบ้วยว่า <S <S 2> <S 2> บ้านที่เป็นบ้านแดงเข้มนะที่มีผูตออิดเสื้อลายนี่พวกเราจะเข่งคัดที่สุดปอิดหลอกมดบ้านนั่นแหละ อยกตัวอย่างบานฐันล่วงไตนี่ก็มือซองสามมือก่อนนี่ก็บเมนมีผู้ติดเสื้อถึงสามชิ้นเก่ากรณีในบ้านเดียวสามชิ้นเก่ากรณีอันนี้ก็ต้องได้ล็อกล็อกใต้แล้วที่เราลนะปล่ห้ออกปเข้าอันนะี้เพราะว่าให้ทาำทีมงานทางแพทย์มอนี้ไปเก็บตัวอย่างผู้ที่ใส่ชิ้ผู้ติดเสื้อแล้วก็มีการตปวจขาเสื้ออยังต่างๆอยู่ตามจุดที่มีผู้ติดเสื้อนะนผัวเฮาใจะใส่ตัวนี้แล้วก็ที่ในบาน้านอื่นที่เป็นบ้านแดงก็คำนวณผัวเฮากับ บไดอนุญาตให้คนในออกคนนอกเขา้าเนาะเพราะว่าอย่างเอาเสือไปเ่ชส่กันนั้นเป็นนั้นร่วมทั้งผู้ที่มีปัญหาการเดินทางอยากไปห้องงานอยากไปสำนักง,งานองค์การการถามว่านอนยู่งได้บานแดงอะไรก่น,นยากๆได้แหเลยขออาัยนำโอแม่ปัะชุชนพวกเขากันเห็นแนวนี้มันก็สิบ่สามารถรป้องกันการระบาดของปยะนั้นได้ราบได้โบยังเขายังสอกหารผู้ติศเสือเออบบสันไดมดคือาตรทาหู้แล้วนี่ผู้ติศเสือนี่ปัจจุบัาานนี่ยัง สำหรับยูนคอนหลวงเมื่อกีการรายงานของเจ้าหน้าที่หันมันยังอยู่อันนาห์อันนาหพบกรณนีที่ปวดเห็นเสื่อพญาคา์แล้วแต่ว่ายังบอท่านเห็นตัวนําตัวคนที่ว่าเขาห้องมอป็นปวดได้เถอ่อันนี้เป็นปัญหาอันตรายพวกอวาพวกเก่ยวจะไปเกื่อนดว้จุดใดสาเหตุก็สิเป็นย่อนอันที่หนึ่งกับการเก็บข้อมูลเวลาพวกเขาันอันนาหอ่านเก็บตัวอย่างปวดถ้าเสื่อพญาคฆ์หันบอแจ้งอันที่สองกับตัวบุคคลเองหันอาจจะรีซอนเนาะ โบเขามาาชนอตู้หรือว่าโบย่อมมันะฮับโทรศัพท์บที่ทั้งเจ้าหน้าที่คณะสัตว์ปุกิดของเขาโทรไปเพกิดจากเอาตัวมาจำกัดบริเวณป็นพั่ะต้นนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญหายเพ่อก้อนนั้นพวกเขาก็คิดว่าคัขณาจังได้ก็ยังโบย่อมเขามาตามการเสนอของคณะสัตว์ปุกิดปฏิบัติทื่าเป็นกรณีอ่าน่ฝ่าฟืนเจตนาจะแพร่เสื้อพญาใส่ชุ่มส้นนั่นเอง น,นี่ก็จะขอห้องเลยผู้ใดที่ว่าตัวเองไปื้อนขวดขวดพันหาดเห็นพ่นบวกก็จะให้มามาเสนอตัวหรือสึ่ทัวมหาคณนนสะสมาคของเขาจะเอารถไปขับเอามากินขป่วเนาะพวกเขาปัจจุบันนี่คือแจ้งกับมรราทานพวกเขามีหุ้งหม้อฝากสนามอยู่3แห่งเอ่อหนึ่งหรือมันอยู่ศูนย์ลักษณะเชษสองมออาหรือมันอยู่อัานาสอมอซอนลานสร้างอันอ่าทางหลักอายุอัานสมอซอนอัานาอันหัวหงัดอันนี้ปัจจุบันนี่พวกเข้ามาไว้หันอันนี้สำหรับหุ้งหม้อฝากสนาม สมศูนย์การบริเวณหันอันนี้มันสำหรับผู้ที่ติดเสื่อเออผู้ที่ผู้พันไก่ซิดกับผู้ติดเสื่อแม่นพวกเขามีความจำเป็นต้องได้เอาไปนอนอยู่ศูนย์ของอนณะแปดเมืองหันได้ต่างขึ้นหันแต่ว่าได้ก็ตามกับบรแม่ลายตายโตสำหรับผู้ที่ผู้พันไก่ิดกับผู้ติดเสื้อมันก็มีกรณีว่าเสี่ยงหลายเสี่ยงหน้อยคันกรณีเสี่ยงหน่อยพวกเขาก็ยังอนุญาตให้อาณากักตัวเองกักบริเวณตัวเองอยู่กับเพื่อนได้ ถ้าบผมีการผัวพันธ์หลายอยู่ในครอบครัวหั้นหรือกับผมมีการสุมส่มชนไอร์อาร์ตนก็สามาย์สมร์นะครกักตัวเองอยู่เพื่ออะไถาว่าผักไม่ไมีความเสี่ยงก็เป็นเขาศูนย์นอกจากนั้นกถ้าผู้ใดมีเงินไขกรณีที่สามนั่นเป็นถือว่าสามารถไปนอนกักบริเวณอยู่ฮงแฮมได้เพราะมีบริเวณจอมฮงแฮมจำกัดบริเวณสิบสามสิบหา้บหาแห่งอันนี้ก็สามารถผัวพันธุ์น,นงกระดาษสักกิยบพวกเขาได้แต่ว่าการไปนอนฮงแฮมก็ต้องนะครับพี่สอบคาเ้ียใจเองเนาะมันก็มีแต่ราคาถูกไปหาราคาแพง อันนี้บรรดาพ่อแม่ส่วนผัวเข้ากับผู้ไดติดเสื้อฮะเออมีมีการผูพันกับชิดกับผู้ติดเสื้อฮะตองการในหูแบบไดก็สามารถเสนอต่อคนาดสเากิงเข้าสามาอำนวยาวให้อันนี้อยากรายงานต่อพ่อแม่ประส่วนผัวสาวนี่แหละแล้วเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการอยู่ในครละมือกันโดยรวมสรุปแล้วมีความืบุนาดีพยาิกับผู้ติดเสื้อลดลงอย่างาเป็นหูประทมแล้วแต่ทึงใได้ก็ตามขอให้มีสตินํำกัน อย่าสิบเฝ้าละเลงว่าเออมันซีมดแล้วแล้วเ่าไปได้แหละเที่ยวได้แล้วอย่าเฝ้าเถอะเพราะอ,อดใจอดใจรอนเหกันยังอีกเวลาที่คณะสภก,กิจพผนประกาศก็หดวันที่หาเนาะทั้งขับสังสิปานวันที่หาเดือนหาจังสิพิจารณาตื่นว่าพวกเฝาสิควรปฏิบัติมาตรการในระดับใดต่อไปคือเว่าคืคอจะแถลงการในไวไัยวนี้แหละคณะสภกิจขั้นกลางหลวกเฝาคนยินดีที่จะปฏิบัติตามนั้นเขาขอบใจ ขอขอบใจดําทานทูวทรงนอกเสื่งมบาเพ่นกระไดมาอธิบายเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติจะ่าคําสั่งของนายกสภาน่ยหันวรามีรายละเอียดถควนทะัเนาะซึ่งพวกเ้ากับสีผู้ข้อมูลรลายยางเกี่ยวกับก,บการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการอยู่ในขันตะพหลวงเนาะซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารให้พวกเราทราบอีกอันนึงคือนอกจากที่ทานผู้วงเพิ่นได้ ภายใต้ละเอียดนั้นเข้าสังเกตเห็นว่าปัจจุบันอยู่ตามชุดบริการเนาะการสักยาวัคซีนบอหรือว่าการไปหักตรวจตัวอย่างเห็นว่าที่นีชุมชนไออาร์ตซุส่วนร้ายกต่เสนอตัวอยากเข้าไปในสองจุดดังกล่าวซึ่งว่าในสภาพตัวจริงสองจุดดังกล่าวก็เป็นจุดที่ว่ามีชุนุมซนจากร้ายภาคส่วนเข้ามาเนาะซึ่งเข้าบาผู้อะไรมาจะใส่แต่ถึงว่าบรรดาคานไปหับบริการหันไก่ไหหักสามอัตราการและห้างและใส่ผาอัตราตัดดัง พะว่าถาวาเราบปฏิบัติมาจากการป้องกันตนเองกับประเ็ศไทเฮามีความเสี่ยงที่จะบอนนั่นจะกลายเป็นจุดแพร่พยาธิหรือว่าหักพยาธิเนาะอย่างที่พ่อทานใจใส่ตืมและสําหรับจุดอยากแก้ให้ตืมยินดีพรหลวงเมืองจันทร์สำหรับจุดบริการเก็บตัวอย่างกับที่ทานทุกองค์พื้นในเบ้าไปแล้วเนาะค่ะพระเจ้าวิจิบรเบ้าอีกแต่อยากบอกเพิ่มเติมสาหรับจุดหาวัคซีนกับน,นอกจากห้องหมอเมืองและจุดบริการต่างๆกับยังมีอยู่มวสอดุงโพสีหัน เพียงจันทร์นเตอร์กันยังสืบต่อเนาะศูนย์การค่าสังเทียงและตามประชุมิโยซิมอเร้านี้ศูนย์ uh, แมร์นเดินรายงานวา่าจะมีการขยายอีกจุดหนึ่งเติมแมนจะเพิ่มยูจุดศูนย์การค่าไอเท็กหันซึ่งหาร์เว้ากาันในมูเร้านี้อาจจะเริ่มจะตั้งปฏิบัติในวัยวัยหนึ่งเนาะและอีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่พัวพันกันเนาะขพให้ทุกทานในสังคมเข้าใจและพร้อมกันเอาใจใส่ปฏิบัติเจ้าการในการจัดตั้งปฏิบัติโดยเอาใจใส่สำหรับผู้ทีว่ว่าเป็นกลุ่มเสียง ที่สัมผัสใกล้สิทธ์แล้วก็ไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงเนาะทุกถาว่าผู่ว่าตัวเองเป็นกรุมเสี่ยงแล้วต้องแยกตัวตออกจากคนใกล้สิทธ์และที่นอกที่ใกล้สิทบ่ว่ามูเ่อนเนาะแบบจำกัดตัวเองและที่ห่อนไปขวดตัวอย่างเพื่อสอบหาเสือ้อโควิด -19 และเมื่อไปขวดก็ต้องปฏิบัติมาตรการเขงีงขัดใส่า้ากอสัดดันขวดแล้วก็ต้องกลับบ้านโดยทันทีและยังสืบต่อแยกตัวเองจากผู้อื่นจนครบ14วัน ถ้าหากว่ามีผลกวดเป็นบวกก็จะมีแพทย์แจ้งและอมาหาพาทานเนาะถ้าว่าโบมีผู้แจ้งถือว่าผลนวดทานโมเป็นบวกก็ขอให้ทานสืบต่อจํากัดบริเวณตัวเองหอดสิวันตัวนี้อยากย่ำแต่แท้เพราะว่าบางกรณีที่เกิดขึ้นในตัวจริงก็คือว่าไปกวดหลืมาเฮื่อนแต่ยังอยู่แบบธรรมดาทั้งๆที่ว่ทันผู้ผลและหลังจากผู้พล้แล้วว่าตัวเองผู้ผลหลบ แบบว่ายัางไปเคลื่อนไหวปกติตัวนี้บ่ได้เนาะถึงทานสืเป็นผลลบกับข้อให้ทานสืบต่อ,ตอจํากัดบริเวณของทานจนฮอด1ิปสี่บนเนาะจึงออกมาเคลื่อนไหวปกติได้เพราะฉะนั้นอีกเชนึงต่อหน้าสภาพาวิกฤตการระบาดพาัิในประเทศเฮานี้ค่ะพระเจ้ากับข้อการห่วงม,มือมายัางบรรดาทานทุกภาคส่วนจงสืบต่อ,ตอห่วงแห้งห่วงใจปฏิบัติมาตรการที่คนะสภกิจบางออกอย่างถข้มง,งวดคือครับที่ทางคณะสภกิจของนครหลวงค่นได้ว่ามาหันเนาะ เพื่อสกัดกั้นการระบาดพยาธิโควิด่อยแพรขยายจนถึงระดับทิบาบอสามารถควบคุมได้คือตัวอย่างของบางประเทศอยู่ในโลกที่เราเห็นเนาะถึงขันว่าใส้คาว่าสาธาซุขของประเทศลุ่มเนาะอาถาวาบรรดาทานบนอยาเชิงจนนั่นพวกเขาก็ต้องควมแห้งหวมใจกันต่อสู่กับพยาธิดังกล่าวนี้เนาะ่อยแพ่ขยายถึงระดับดังกล่าวนั้นเลยค่ะพระเจ้าก็เสือมันว่าบนพื้นฐานมูลเสือความสมคีเละเป็นจิตหนึ่งใจเย็นของพวกเขานี้พวกเขาจะสืบต่อ สกัดกันพยาติสมคคีกันเพื่อเฮตไห้พวกเขาสามารถตี้อยพญ,ญาติโควิดสิไเก้าปเทอละเก้าและเก้าเปถึงบอนว่าโบมีพญ,ญาติโควิดมีในประเทศเฮาเนาะพื้ทานท้วงเพิ่อนกันเดบาไว,ว้ว่าจากตัวเลขที่แปดสิบร้อยเดี๋ยวนี้เขาจะลดลงมาและขาพระเจ้าเสือว่าพวกเขาจะนับมือลดลงเนาะซึ่งเขาจะบรรลุตัวน,นั้นได้กับบนพื้นฐานการรวมมือสมคคีของประชาชนเขาทุกคนนี่แหละที่จะตั้งปฏิบัติตามมาตรการที่คณะสภา,าพิิ์เาวางออกเนาะเจ้า ฉะนั้นสุดท้ายข้าพระเจ้าอยากรายงานใหุ้การทราบว่าข้อมูลข่าวสารที่เป็นทางการเกี่ยวกับพยาธิโควิดสิบเก้าทาสามารถดึงได้จากเว็บไซต์ของคณะสปสิเพื่อป้องกันและควบคุมแก้ไขการระบาดพยาธิโควิดและเฟซบุ๊กของศูนย์ข่าวสารสุขศึสษารวมทางสามารถโทรถามได้1 6่อยู่ในแต่ละแข้งเนาะเพื่อัทราบข้อมูลที่ถีกต้องและเป็นทางการมาฮอนนี่การรายงาน สภาพโควิดสิบเก้าประจำมนทีสีคือสภาพา 2, สองพันเ็ดของพวกขาพระเจ้าเด้สิ้นสุดเพีแคนนี้ขอแสดงความขอบใจมันยังทุก่านที่ติดตามหับสมเลยรับฟังขอขอบใจ